สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอ้โห หนูจะมาก็ห้องมา คือวันนี้นะครับ เราอยู่กับ Skibidi Toilet EP ที่ 79 part 3 นะครับ หลังจาก EP ที่แล้วที่มันมีซับไตเติลผมไม่รู้มีเปล่าวะมาดู ซับไตเติลเนี่ยนะ ไม่รู้ว่ามันมีป่ะครับซับไตเติลเวอร์ชันนี้ โอเคไม่มี นั้นคลิปนี้เรามาดูกันเลย ได้แล้วคุณดูได้
Nothing goes according to plan these days.
เอ้ยปิดซับปิดซับปิดซับก่อน เมื่อกี้เขาพูดว่าแผนสมุดมันไม่เหมือนสำเร็จ
You are all important to me.
ฉันคิดว่ามันไม่ดี คือยังไงอะ คือยังไงวะ TV Man ทาง แล้ว นายแย่แน่ โอ้ย พอดี
I can't fight.
พอดี ที่ชื่อว่า พี่บอก เวลา
This
เอ้ย ไม่ตาย
Can't have
แล้วพี่เจไม่ได้ใช้อะไรอะ Skibidi Toilet ดูดิ
What was that?
คืออะไร เกิดอะไรขึ้น
Or it was a deliberate
เราต้องรีบ
I don't sense the enemy, sir.
เราต้องรีบ
Cameras would detect any spy.
สามารถทำอะไรได้กับตอนนี้ฮะปิด จริงๆทำไมพี่โพบีพี่ VIP ขอไม่พูดดีกว่า ว่าพี่สปีกเกอร์แมนแล้วกันเสียงของสปีกเกอร์แมน ตอนเนี้ยฉันเจอ
Must be more tracking devices. Find them all.
ไอ้ระเบิดตายไปเถอะ อ๋อ มันคือสิ่ง ที่ตามมาใช่ไหม อ๋อ ผมก็ว่าอยู่ทำไม TV Man ตามมาได้ เพราะว่า ไอ้พังตูด
Is that all?
กวนหัวนายไง จริงเหรอ เฮ้ย โอ้โห
Let's get out of here.
รีบหนีก่อนดีกว่า ไม่คิดเลยนะว่า TV Man โอ้โห เฮ้ย คือหรืออะไรครับ อ๋อกรงเล็บของ TV Man
Let's run me on sword.
นั่น นอน ต้อง ไฟ นี่แค่มีเสียงคำว่าไฟ อุ้ย พี่โพลี่ อย่าบอกว่าที่ทีวี เฮ้ยดูดาบนี่ใหญ่มาก
This is
นี่คือโลกของพระเจ้า นายไม่ควรอยู่ที่นี่มากกว่า อุ้ย เฟเดอรี่เหรอใช่ไหม ไม่รู้นะครับ คือช่วงนี้ผมไม่ค่อยเห็นแล้วผมเห็นตั้งแต่ตอน EP ที่78มันเหมือนช่วงหนึ่งใครพามาบอกอุ้ย มีแมวว้ามาแล้ว เราต้องใช้ห้องรักษาก่อน อุ้ยพี่พอลี่แขน ตัวหักเลย อุ้ย ด็อกเตอร์ หัวหน้าของทีมแมน อุ้ยฐานทัพสปีเกอร์แมนเหรอ ฐานทัพใครอ่ะไม่รู้ผมไม่รู้น่าจะฐานทัพสปีเกอร์แมนแล้วมั้งไม่มีฐานนี่ไงเห็นปะ นี่ทุกคนย้อนกลับไป เมื่อกี้ ทุกคนเห็นไหมนี่เห็นไหมรูปปั้นรูปปั้นรูปปั้นเห็นไหม รูปปั้นของ เพื่อนที่นี่ มันยังไม่ตาย ไม่หรอกผมไปหาข้อมูลมาแล้วคนนี้ก็คือคนที่ใส่กล้องอีกคนนึงนะครับแล้วเขาก็เป็นผู้หญิง ไม่รู้ว่าใช่เขาล่าแบบคนนั้นเปล่า นี่มันคาเมล่ามูเมนไม่คนละคนนะ เข้าใจผิดนะอันนั้นคนละคนนะ แต่กล้องฉันจับได้ นายพูดเรื่องอะไร อ๋อพี่กำลังพูดอะไรนี่คือฐานซับสปีเกอร์แมนผมไม่รู้นะครับ ว่าเอื้อ ทำไมไม่ปล่อยได้เลยวะ เพื่อนฉันไม่ไหวแล้วดูกล้องฉันสิ เสียงมันคุ้นๆ คือเสียงสิ่งที่เราคิดมาโดยตลอด มันต้องกลับมาแล้วแหละ สิ่งที่เราอยากคิดสิ่งนี้มากที่สุดก็คือ นั่นก็คือ
ก็คือ ไททันสปีกเกอร์แมน ได้ออกล่าแล้ว เฮ้ย ไททันสปีกเกอร์แมนออกมาแล้ว
นายพร้อมจะแก้แค้นยัง ฉันไม่รู้ เราต้องรีบแก้แค้นด่วน ฉันพร้อมแก้แค้น
The new Skibidi Toilet toys are here.
เออ
Take aim with the Plunger Blaster.
ไม่อยากเล่นอ่ะ
Bring the battle to life with 6-inch deluxe action figures.
อยาก ได้ ชอบ
And customize non-stop chaos with Skibidi modifiers.
ได้ อยากได้มากเลยทุก
The Skibidi Toilet Toy Collection.
คน
Available at Walmart, Target, and more.
ขอตัวลาแค่นี้แหละครับ